อรุณสวัสดิ์ทักทายทุกคนค่ะ เช้านี้ตื่นมาอากาศดีนะคะ ก็เลยอยากรดน้ำผักค่ะ เพราะว่าเราจะทำการเก็บมะเขือเทศและก็มะเขือเปราะนะคะ ไปฝากป้า หรือว่าพี่สาวของลุงมนนะคะ ซึ่งมื้อนี้น่ะกำลังสวยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเก็บวันนี้นะคะ ยังอ่อนอยู่ เราก็เลยจะต้องเก็บมื้อนี้นะคะ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกใส่นะคะ แต่ว่าฝนไม่แรงนะคะ ความชุ่มชื้นอาจจะไม่เพียงพอนะคะ เราก็เลยมารดน้ำผักเพิ่มอีกสักหน่อยค่ะ เพื่อให้มันชุ่มชื้นเพียงพอจ้ามะเขือเทศก็พร้อมที่จะเก็บแล้วนะคะ เราก็เลยจะเก็บมะเขือเทศไปฝากป้าด้วย เพราะว่าเผื่อแกตำส้มตำอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ แล้วผักทุกชนิดนะคะ ทุกสิ่งอย่างที่เราปลูก เราก็พร้อมที่จะแบ่งปันพี่น้องก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะให้พี่น้องเพื่อนบ้าน ถึงจะให้ลูกค้านะคะ ได้กินจ้ะ รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินเข้าสวนกันเลยค่ะ สวนผักเล็กๆของเรานะคะ เราก็ยังไม่ได้ทำการปรับปรุงอะไรนะคะ รอให้ลุงมนจัดการไก่เข้าเล้าให้เรียบร้อยนะคะ นี่เราผ่านไปไม่ได้เก็บมานาน มะเขือก็มีแอบเน่าบ้างนะคะ อาจจะมี เพลี้ยลงหรือว่าเป็นบุ้งไฟอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ พี่น้องจ๋า มันจะมีใบที่เป็นลักษณะด่างๆด้วยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ ใบลักษณะด่างๆในวงกลมนะคะ น่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการตัดใบทิ้ง มันอาจจะเป็น โรคของพืชก็ได้นะคะ แต่ว่ามะเขือน่ะดกมากพี่น้องจ๋า ดกทั้งดกทั้งอ่อนนะคะ มะเขือรอบนี้กินคุ้มมากๆนะคะ ตั้งแต่ที่เคยปลูกมา เพราะว่าลุงมนใช้เทคนิคการตัดแต่งกิ่งนะคะ ให้มันออกซ้ำรอบ2 พี่น้องจ๋าก็ลองไปทำดูเลยค่ะเด้อ บ้านสวนลุงมนได้ลงคลิปวิดีโอไว้แล้วนะคะ สามารถไปชมได้นะคะเวลาเราเก็บมะเขือในแต่ละครั้งนะคะ เราก็จะต้องก้มๆเงยๆนะคะ เพื่อที่จะมองดูว่ามะเขือมันเล็ดลอดอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะคะ เราถึงจะหาลูกมันเจอเนาะ เพราะว่าลักษณะสีของลูกมะเขือกับต้นมะเขือเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะคะ มันจะเขียวๆเหมือนกัน เราก็ต้องมองดีๆ เห็นไหมคะ มันได้น้ำฝนนะคะ ก็ชุ่มฉ่ำนะคะ สวยงามนะคะ อ่อนๆเลยค่ะ พี่น้องจ๋า สามารถเอาไปแกงไปต้มนะคะ หรือว่าจะไปผัดก็ได้นะคะ มะเขือเปราะอ่อนๆของเราค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ปกติน่ะจะได้2ลูกนะคะ 3ลูกแค่นั้นละค่ะ แต่รอบนี้ได้เยอะมากนะคะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จค่ะ ในการตัดแต่งกิ่งรอบนี้นะคะ แล้วก็ดกมากนะคะ แต่จะมีนี่ค่ะ โรคใบด่างของมันนี่แหละค่ะ พี่น้องจ๋า คนไหนมีความรู้แนะนำบ้านสวนลุงมนได้เด้อค่ะเด้อ แต่เราก็จะลงไปตัดใบมันทิ้งนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นโรคนะคะ มันเป็นใบด่างๆใช่ไหมคะ ใบสีออกดำๆด่างๆนะคะ เราก็เก็บรอบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งใบนะคะ เพราะใบมันเยอะมากนะคะ มันอาจจะฝนตกหรือเปล่า เราขึ้นราหรือเปล่านี่เราก็ไม่มีความรู้นะคะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราอยู่ในสวนนะคะ พี่น้องจ๋า ได้มะเขือ เต็มเลยค่ะ ได้เก็บมะเขือได้อีกแล้วนะคะ มื้อนี้ สิเก็บไปให้ป้านะคะ พี่สาวของลุงมน นั่นเองนะคะ ได้มาแล้วค่ะ
มะเขือเทศสุกอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน มื้อนี้จะเก็บไป ให้ป้านะคะ ให้พี่สาวของลุงมนนะคะ มะเขือเปราะ โอเคค่ะ ได้ละ เยอะมากเลย รุ่นที่3แล้วมั้งอะ
พอละมั้งทำนี่
อันนี้เอาไว้กินเหรอ
กิน
เดี๋ยวป้ากินไม่หมดนะ เออ เอานี่ เอานี่มะเขือเทศใส่แยกให้ป้า คนละถุง ได้ บ่ได้ชั่งเนาะ บ่ได้จักนั่น คุ้มค่ามาก บักพริกก็บ่ทันได้เก็บให้ดอก มันมีแต่บักพริกเขียว คันป้าอยากตำพริกดิบก็บอกเด้อ
ความสุขของครอบครัวเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ